สวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เคารพรักอย่างยิ่ง สาระความรู้ มงคลชีวิต ข้อคิดประจำวัน วันนี้ ขอนำเสนอ ค่าของคน มิได้นับ เพราะทรัพย์มาก หรือนับจากรูปลักษณ์สูงศักดิ์ศรี แต่นับจากคุณงามและความดี เป็นสิ่งที่จรรโลงโลกให้ไพบูลย์ เรื่องของค่าของยศ ค่าของยศ ยศ ยอยักษ์สอสลา ยศแปลว่ายิ่งหรือใหญ่ ใครมียศก็แสดงว่ายิ่งใหญ่ เหนือกว่าคนที่ไม่มียศ ส่วน คนส่วนมาก จึงไขว่คว้าอยากมีอยากได้อยากเป็น ยศนั้นมีอยู่ห้าประเภท คือหนึ่ง อิสริยยศ นั่นคือความเป็นใหญ่ยิ่ง ได้แก่ยศที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ที่สูงกว่า เช่นยศทหารยศตำรวจ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ข้าราชการเป็นต้น นี่คืออิสริยยศ ยศที่สอง ได้แก่เกียรติยศ เกียรติยศยิ่งด้วยชื่อเสียงเกียรติคุณหรือคุณงามความดี ที่เราได้สร้างสมอบรมมา จนสังคมยอมรับ และยกย่อง นี่คือเกียรติยศ ยศที่สามได้แก่บริวารยศ บริวารยศยิ่งด้วยพวกพ้องบริวาร เกิดขึ้นได้เพราะการหลั่งน้ำใจให้แก่ผู้น้อย ท่านจึงกล่าวว่าบริวารมาเพราะน้ำใจมี บริวารหนีเพราะน้ำใจลด บริวารหมดเพราะน้ำใจแห้ง ยศประเภทที่สี่ได้แก่ทรยศ ทรยศได้แก่การหักหลังหักล้าง ผู้มีพระคุณ ลูกศิษย์เนรคุณอาจารย์ ผู้น้อยเนรคุณผู้ใหญ่ ลูกน้องเนรคุณเจ้านาย นี่เรียกว่าทรยศ ยศที่ห้าสุดท้ายก็คือ อัปยศ อัปยศคือหมดดี ก่อสิ่งเลวร้ายขึ้นให้คนเขาตราหน้าว่าเลวทราม เป็นความอัปยศอดสู เช่นพี่ฆ่าน้อง ผัวฆ่าเมีย เพื่อนฆ่าเพื่อน ฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นต้น ยศสามประเภทแรก ก็คืออิสริยยศ เกียรติยศ บริวารยศ เป็นยศฝ่ายดี ผู้ที่ได้ยศดังกล่าวแล้วจะต้องประคองยศโดยวิธีอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เย่อหยิ่งจองหองยโสโอหัง จึงจะเป็นที่รักของคนทั้งหลาย ท่านจึงสอนว่าควรอ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก อย่าเห่อศักดิ์ทะนงตัวจะมัวหมอง เพราะถ่อมลงสูงละหงเป็นหงทอง แต่จองหองใฝ่สูงถูกจูงลง ส่วนยศสองประเภทหลังคือทรยศและอัปยศ ควรหลีกหนีไปให้ไกล อย่าได้ประพฤติ เพราะเป็นความเสื่อมทรามของชีวิต โดยปกติผู้ที่จะได้ยศในฝ่ายดีนั้น ต้องมีคุณสมบัติ พระพุทธองค์ทรงสอนธรรมะที่ทำให้เจริญยศไว้ดังนี้ หนึ่ง ต้องเป็นผู้แข็งขันขยันในการงาน เป็นนิจขยัน สอง มีสติอยู่ทุกเมื่อ ตั้งมั่นสติ สาม มีการงานบริสุทธิ์สะอาด ดำริงานชอบ สี่ ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ รอบคอบก่อนทำ ห้า มีปกติสำรวมระวัง นั่นคือสำรวมอินทรีย์ หก ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม ใจมีธรรมะนั่นเอง และเจ็ด เป็นผู้ไม่ประมาท ละความประมาทนั่นเอง หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังปฏิบัติได้ทั้งเจ็ดประการดังกล่าวนี้ ทั้งอิสริยยศ เกียรติยศ และบริวารยศ ย่อมปรากฏแก่ท่านแน่นอน ดังท่านกล่าวว่า ถ้ารักยศ รักศักดิ์อัครฐาน ต้องรักงานไว้ประกันขันอาสา ถ้างานลดยศก็ถอยน้อยลงมา ความมีค่าของยศก็ลดพัน นี่เป็นมงคลชีวิต เป็นข้อคิดประจำวัน หนุ่มสหกรณ์บรรยายเผยแผ่